ครับสวัสดีครับ วันนี้วิทย์ภูเขียวมาเปิดราคาควายครับ ควายโยมเพื่อนหนองเรือ ควายพ่อเราก็มีหลายตัวอยู่ครับมีแต่ตัวงาม นะครับ ควายเรามีสามแม่ สามโคม นะครับ หลายตัวอยู่แต่เราสิเปิดจักตัว จะไปถามพ่อแล้วเนาะครับเนาะ พ่อเราจะสิเปิดจักตัวโอ้ตัวนี้งาม จังได้กับพี่พ่อครับเจ้าของควายแล้วเลยนะครับเนาะ
ครับ
พ่อครับสวัสดีครับ
ครับ
พ่ออยู่พ่อซื้อว่างไหนครับ
บ้าน พ่อคมบ้านหนองเม็กครับ
บ้านหนองเม็ก
ตำบลบ้านกงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
ครับผม ควายตัวนี้พ่อสิเปิดราคาบ่ครับ
ครับ
ควายเป็นเสื้อสายมากเลยพ่อ
เสื้อสายดาวเหนือ
ลูกสาวดาวเหนือบ่พ่อ
ครับ
ลูกสาวดาวเหนือเด้อครับเด้อ ความสูงพ่อ
สูง135บวก
135บวก ครับผม อันดับแรกผมสิขอเบอร์พ่อไว้เนาะ
ครับ
เบอร์ได้พ่อ
062
062
535
535
5049
5049ครับผม
พ่อคมครับ
พ่อคมนะครับเด้อ
น้องเมฆครับพ่อคมน้องเมฆ
พ่อคมบ้านหนองเม็ก
ครับ
อยู่หนองเรือเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่นี่พ่อสิเปิดรายไหนพ่อ
เปิดราคา90
คือ90,000 เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ ครับ
90,000 บาท
90,000 บาทต่อรองได้
ต่อรองได้
ครับ
ครับรู้จักเบอร์รู้จักราคาควายแล้วเราก็มาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายนะครับเนาะ
ครับครับครับ
เบิ่งด้านข้าง ครับผม ล่ำดีครับ ล่ำดีลูกสาวดาวเหนือเด้อ FC เอ้ย พิจารณาเบิ่ง พ่อเราเปิดไว้90
90,000 บาทถ้วน ต่อรองได้
กกหางใหญ่ปลายหางลึกครับผม เบิ่งแผ่นหลังครับ สันหลังปลาบู สวย
ยืน
นิ่งๆลูกหลานนิ่งๆ กกหางใหญ่ปลายหางลึก เล็บน้อยก็ดีครับ สาวดาวเหนือ เล็บท้ายก็สวย เล็บหนาครับเล็บหนา โอ้เล็บหนางามครับ
ใช่ได้
เล็บหนางาม
อัตลักษณ์กล้วยไทยครบสูตร
ต้นแรกครบสูตรนะพอเนาะ
ครับ
ตาเตี้ยมแจ่มจ้ำมีเห็นครับ
อัตลักษณ์กล้วยไทยตาเต็มเจียมจำ
ข้ออ่องป้องขาขาว ขาก้านดำ เล็บสวยครับเล็บสวย
2 ปี 2 ปีกับ
หน้าเขาเปิดครับหน้าเขาเปิดอย่างงาม
5 เดือน
กะโหลกใหญ่กระบาลใหญ่ ปากใหญ่ กินหญ้าเก่งบ่พ่อ
เก่ง เก่งแห้ง
บ่เรียกตัว
บ่เรียก เลี้ยงหญ้าเลี้ยงเตี้ย
อัตลักษณ์ชัดเจน สถานะเป็นไงพ่อตอนนี้ท้องว่างฮะ
ว่าง ว่างครับ
ท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
ขึ้นเที่ยนึงแล้วนังบ่ทันสม
ครับครับ ลูกสาวดาวเหนือ
ขึ้นแล้วนังบ่ทันสมมารอบสองที่สิสมมัน
ครับ
กันบ่ได้ขายเนี่ยมันได้ขายไก่เพิ่นผสมเอาเลย
หาเรียกพ่อพันธุ์ใส่แล้วเนาะ
แม่น
ผู้ใดมักตัวใดก็ไปจัดตัวรอด
ได้มากตัวได้จัดเลย
สาวดาวเหนือ
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าพ่อ
ครับ2 ปีกว่า ขึ้นแล้วแต่หนึ่งทางว่าท่านสม
ครับ เบื้องด้านหน้าเท่านึงครับ
ครบตัว
สาวดาวเหนือ
สาวดาวเหนือ
อัตลักษณ์ชัดเจนครับอัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนเบิดทุกอย่าง
บ่มีตำหนิ
ครับบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
ครับครับบ่มีหางบ่ขาว
ข้อสองอ่องเอือกบักเผาใหญ่ครับ
ครับ
ขาตะเกียบดี เล็บสวย
ควันก็จับดี
ครับ ขนมงคล จับดีบ่พ่อ
ครับควันจับดี
เบิ่งสันหลังครับ
สันหลัง
สันหลังปลาบูครับผม
ปลาบู
สันหลังปลาบูหน้าเขาเปิดอย่างงามเลยครับ ตาเตรียมจำนี่เห็นชัดเจนนะครับ
แล้วเรียกดาวเหนือ
ถ้า FC สนใจก็ทักมาหาพ่อแล้วนี่ครับเบอร์ได้พ่อขอเบอร์เองนะครับ
062 062
062
535
535
5049
5049
พ่อคมหนองเม็กครับ
พ่อคมหนองเม็กครับ เบอร์วิทย์ภูเขียวกับ062 693 3350นะครับ ถ้าผู้ใดมีงานไทย ลง YouTube ก็ ติดต่อได้ เบิ่งถ่ายอีกเทื่อหนึ่งครับ เล็บน้อยเล็บหยังก็งามครับงาม ก็ดี ค่อยบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับบ่มี มีแต่หนี
ครับพ่อ สุดท้ายพ่อสิฝากอิหยังถึง FC บ่ครับ
บ่ครับก็อยากให้เลี้ยงแตะกล้วยละสนับสนุนเนาะบ้านเฮาบ่มีหยังก็เลี้ยงควายเท่านั้นครับบ่มีหยังดอกครับ
<laughs> ครับผม ครับ
ก็มีแต่ฝาก เลี้ยงควายงามล่ะก็ได้กำไรเนาะ
<laughs> ได้กำไรได้อยู่ได้กินได้จับได้บายเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ได้อยู่ได้ได้จับได้ไปได้เบิ่ง
<laughs>
ว่ามันงาม แท้ตอนนั้นล่ะ แนวมักเนาะ
ครับ ครับ
ก็เคยเลี้ยงมาแต่น้อย
ครับ
เลี้ยงหยังก็
พ่อเลี้ยงควายมาแต่น้อยพุ่นตั่ว
มาแต่น้อย ตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนพุ่นล่ะ
แนวเฮามักเนาะพ่อเนาะ
แม่น ไปก็มักก็เลี้ยง
ผมก็เลี้ยงมาแต่น้อยคือกันล่ะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ คนเฮามักบ่คือกันเด้อ
แม่น
FC เอ้ยพี่น้อง
มักบ่คือกัน
มักไผมักมัน ผู้บ่มักก็อย่าว่ากัน
แม่น แนวเฮามักล่ะมันจัง
ครับแนวเฮามักเฮาอยู่นำแนวเฮามักมีความสุขตั่ว
ครับแม่นแม่นมีความสุข อยู่กับของเฮาที่เฮามักเนาะ
ครับ
มีความสุข เลี้ยงเบิ่งงามมัน <laughs> มันเป็นหา
เลี้ยงไปงามไปเนาะพ่อเนาะ
ครับเลี้ยงไปก็งามไปล่ะ
มีความสุขไป
เลี้ยงไปก็ใหญ่
บ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับผู้ใด
ครับแม่น
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
อยู่บ้านเฮา
ก็พออยู่พอกินอยู่เดะล่ะ
บ่ได้ บ่ได้ไปรับจ้างรับใบหยัง
ครับ
เลี้ยงควาย
ดีกว่าไปขึ้นอ้อยตัดอ้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นนะครับครับ
ตัดอ้อยก็ซั่วสิได้แต่ละมัดก็
ครับแม่น
นั่นคือกันเลยเว้ย
แม่น
โอ้งามอยู่ครับงามงามงามหน้าเขาเปิดจังงาม ติดต่อมาเด้อครับเด้อ
ครับ
ลูกสาวดาวเหนืออายุเท่าใดครับพ่อ
อายุ2 ปีกับ6 เดือน
2 ปี 6 เดือนพ่อแล้วว่า
กับกว่ามื้ออยู่ดอก2ปี 6 เดือนกว่าอยู่
ครับผม ครับ บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิหยัง
สมบูรณ์ครบทุกอย่าง
ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจน
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ